อ่าสี่แสนกว่าวิว
ใช่ใช่ใช่
อ่าสี่แสนกว่าวิวหอบฝันข้ามโขงของลูกสาวคำลาเพชรลำเพลินครับ
เอาเหรอถึง ถึงแล้วเนาะ
พี่น้อง เข้าไปดันซอยกันหลังจากนี้จบดันซอยกันเด้อให้พ่อให้พ่อลานให้พ่อลานครับขอบคุณที่อาจารย์นักดนตรีสุขุสุคนครับ
ว้าวว้าวว้าว ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่ล่ะ
อ่ะพี่ดองเฮา
ได้ยินข่าวว่านักข่าวมาหลายแม่นบ่ ใช่ล่ะ
โอ้
โอ้ย ครับท่านครับผมยังชี้ชัดคำเดิมครับพี่น้องครับว่าวันนี้ทำไมงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านอ่าตากล้องครับตากล้องตากล้องโอ้ย เอาละแม่มึงมาเอาเมียมึงแม่ โอ้ยเมียทองปะไหนมึงก็เอามาถ่ายกล้องเนาะ ปอบมึงเอ้ย
ป้าจนพ่อจนข้อพับแรงเงียง
โอ้ย
กูว่ามันเจ็บอีหลีเลยบัดกูว่าน่ะ
ถือกล้องถือกล้อง
ตาย
สีสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนี่ย โอ้ยเนาะครับท่านครับยังไงก็แล้วแต่ครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ทางด้านพ่อผู้ใหญ่สายจวดครับท่านรู้สึกยังไงครับเอาตากล้องโอ้ยมึงก็ห่วงแต่เกิดปักปอบมึงไง เอากล้องมา เออวัดสบายนี่เถอะ
ก่อนอื่นว่าสิถามก่อน
ครับท่านครับ
มาจากช่องไหนครับ
อ่ามาจากช่องซอหล่อเซเล Channel ครับผมนะครับ
เมามีอยู่บ่
ครับผม บ่แม่นยังดอกพ่อผู้ใหญ่ อันมาดีใจว่าได้เมียหาคนในหมู่ข่อยก็เลยเฮ็ดเป็นรายการโหนกระสวยมีของมาเซอร์ไพรส์คือกันแซกกี้ไปเอาของมาเซอร์ไพรส์เอาโดดเดีย
อยากได้ปะ
Happy birthday มาอาจารย์
อยากได้ปะ
มีแนวมาเซอร์ไพรส์
เออนี่ก็เสื้อไผ่
แนวมากเจ้า ใจเย็นๆเอาข่อยเซอร์ไพรส์เจ้าคน มามา
อย่างนอก
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ป้าบป้าบ Happy birthday to you สามร้อย Happy birthday Happy birthday ครับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อผู้ใหญ่ครับเราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรังนกซุปไก่อะไรเขาก็ให้หมดแล้วครับเราเอาของชอบของให้ผู้ผู้ใหญ่วันนี้นะครับนั่นก็คือสามร้อยยี่สิบจังเลยนะครับ บ้างนี้นะครับมอบอย่างเป็นทางการครับแซกกี้มอบให้พ่อผู้ใหญ่ครับนี่คือของขวัญวันเกิดครับท่านสวดสวน
โอ้ย กูยานเด็กคุณนายที่หัวกับบังไฟบังนี่อยู่เด้อบาทนี่
เว้นเดือนหกโอ้ยเนาะ เอาขอบพระคุณพ่อผู้ใหญ่ครับอันนี้ทีมงานตลกเขาก็มีมาเซอร์ไพรส์ซ้ำนี่แหละครับผมมีหยังสิเอ้ยขึ้นมากะว่าไปครับ
อึงใครบ่บังนี่
ใครบ่ใครก็ถามบ่ยังหัดรถ
ปาดคือหยาดซีนของพ่อทุนแต่ว่ามื้อนี้
โอ้ยญาติจะได้กับพี่ทุ่นละบอกให้ไปเอานะ
เซี่ยวติบ่ฮู้ซ้ำเด้
อันจันลอยจันลอยเปียวบังไฟมาจันลอยว่าจันว่า
นะครับ อยากฮู้ว่าบังไฟบังนี่
เป็นจังไดครับ
บ่แม่นของพ่อใหญ่แหลมบ่
ของไว้หาเบ้าแท้
บ่
จะน้อยกับทั่วลงข่อยอีกไว้เนาะ มาสั่งเถอะเนาะ
มารถ เอา
เอา
ขอบคุณหลายๆโอ้ยขอบคุณทีมงาน
ครับผม ครับเอา
หูใจเนาะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่
หักบ่แพ้เมียเด้
ครับหักบ่แพ้เมียมันคือบังไฟ ปาดอีหลีเดียวเมียหาคนยังบ่หักซ้ำบังไฟทีเดียวนี่
โอ้ลืมตัวละ
ฮะฮะฮะ
อะ
คู่จักว่าได้การย่อยบังไฟมันก็หับบังไฟให้ผัวเนี่ยผัวนะ
เออจะเอา
มาเท่าเขาจะรับ
จะบัเออ โอ
โอ้จักทำมาหา
เออ
้
กินซอยกันได้เจ้ากันได้
ถือคนอยู่ผู้หับบังไฟถือคนอยู่พอสันใหญ่
มาเป็นตารางบังไฟเก่งแท้
บอกใครล่างตอนมิตรพยาบาลล่างให้
รวยเพิ่นเพิ่นเอาหยังล่าง
เอาแนวทาง
อะไร
ขึ้นเอาเนาะเจ้าเนาะ เอาพี่น้องครับโอ้
เอา ครับผมมอบแล้วมู่ข่อยกสิหนีดอกบานนี่ป้าป้าป้า
เออเอาขอบคุณหลายๆเด้อรางวัลนำใจเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณมา
เดี๋ยว
เอาช่วงท้ายแล้วมา
ผู้ใหญ่บ้าน
เชิญเจ๊ขาวครับมา
ผู้ใหญ่บ้าน
ว่าจังไดครับ
บัดที่นี่อันสิเชิญท่ายาดหมอลำเพลินขึ้นมาเด้บัดนี้ เพิ่นสิมาร้องเพลงให้พ่อเพิ่นบอกว่าอ่าพี่น้องเขาจะมาร้องเพลงให้พ่อวันนี้นะคะ
อ๋อ
จะเป็นเพลงอะไรบ้าง อยากให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วยืนฟังนำ ให้คุณนายเขาอยู่อยู่นำ
เออคุณนายอยู่น้ำก็ดี
เออ
มามา
ฟังลูกร้องเพลงวันนี้เขาจะร้องเพลงให้พ่อทั้งสองคนเลยนะคะ นะคะล่าสุดเลยทีนี้น่ะได้ข่าวว่ามีคุณนายที่สี่หมัดหมาดอันนี้หมัดหมาดใหม่ๆเลยยังไม่ถึงเดือน นะคะ
เออ
อันนี้เพิ่นเป็นเจ้าของยูทูบเบอร์ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นคนดังฝั่งซ้ายด้วยนะคะไปหูจักกันแต่แกหึงพี่น้องอันนี้เขาสารภาพกับเราว่าอันเทาเทาขออนุญาตเด้อคือว่าจังสีดอกวันเกิดข่อยนี่เออวันที่อ่าอ่าเฮาสิเฮ็ดไร่วันที่สิบเก้านี่สิมีคุณนายที่สี่เด้อว่าสันตาย
ว่าว่า โดย
คุณนายที่สี่สิมาว่าสันเพิ่นว่า
โดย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 
อืม
นายพยาบาลเนาะมามากินแต่แปลก
เอา เว้าละมาอีหลีพี่น้องมันเว้าเล่นเด้อัน
ไหว ไทยแปดดูดูมงด้วยดูมงด้วยดูมงด้วย
ๆบ่เป็นหยังดอกแปลกกับสร้างต่อปันกันกินบ่เป็นสร้างผีเป่าดอกเนาะ
อันเว้าอีหยังอันเลียวเบิ่งเจากของน้ำเนเด้อเห็นว่าก็ได้
นั่น
จักไผแปลกอันนี้เขาสวยอยู่เด้เขาสวยอยู่
ฉันก็สวยค่ะ
อาจจะไหมตะกี้งามอยู่ดอกเออก็ผ่านมาหลายปีก็ธรรมดาของเก่าเนาะธรรมดาละของเก่าอันนี้เขาก็ธรรมดาละของใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเข้ามาของเก่าเว่าใส่ผู้ใดคะเจ้าของเห็นเก่ากมูเด้อค่ะ
อ่า โอ้ย เก่าก็ตามเขาเก่าเนาะเขาเป็นแม่ของลูกเนาะ
ค่ะ
นอกนั้นจะเป็นคุณนายที่เท่าไหร่ฉันก็ไม่ว่าเพราะว่าฉันน่ะยืนหนึ่งค่ะ
ก็ยืนหนึ่งได้เฉพาะคำว่าแม่ของลูกเท่านั้นแหละค่ะ
ใช่ใช่อู้
กระจางฉันกับภูมิใจ
ยมาสูนแท้
แบบไหน
พอฉันน่ะเวลาออกงานฉันเป็นบริการแล้วได้เวลาฉันบ่แต่งแบบนี้นะ
อ๋อ <laughs>
มันเนาะ
เออ
คุณนายที่สี่ก็มาแล้ววันนี้ยินดีต้อนรับนะคะทีมงานคุณนายที่สี่วันนี้อุ้ยก็มาหลายคนเลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ
อ่าเจ๊ขาว
โดยโดยโดย
หรือเท่าแก่ฝั่งอ่าโอ้ไม่ใช่เท่าแก่สิ
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ยังสวยอยู่ยังสวยอยู
อ่า อ๋อเป็นเป็นเป็นเจ๊
่ เอาเจเป็นคุณนาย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 
เจ๊ เออเป็นคุณนายสิอ่ะฝั่งซ้ายเราจะเรียกว่ายังไงอ่ะมัน
แม่น
อัน
มันใส่สำเนียงบ่ถือ
แม่
อันโทษ
นะ
แม่นหยังแม่นหยัง
เถอะค่ะ แม่นผู้นางหัวละล้านมือเขือกยุ่งมันบังเบ้นบ่ค่ะ
อุ้ยดูหน้าด้วยดูมงด้วยก่อนจะพูดอะไรดูมงด้วยดูมง
อยากให้พี่น้องน้ำไปท้ายตอนมันได้แก้ผ่าล่างหน้าเด้เนาะ
มีการอิดเกิดขึ้นแล้วพี่น้องคะเอาจากสี่พี่น้อง
อิจฉา
คุณนายที่หนึ่งคุณนายที่หนึ่งจุดหนึ่งคุณนายที่สองคุณนายที่สามคุณนายที่สี่มาครบกันแล้วห้าคุณนายนะคะ
นะ
ทีนี้เราจะนะคะเรียกเจ้าของงานมา เมื่อนี้เขาเป็นพระเอกเจ้าของงานเอิญเพิ่นขึ้นมาดูพี่น้องต้องมาสัมผัสเพิ่นว่าเพิ่นจะประมาณใดวันนี้เขาเจอหน้าคุณนายครบทุกคุณนายเลยอาส่วนในผู้ใหญ่บ้านสายจวดพี่น้อง
จะคลองมาแม่แล้วจะคลอง ไปอยู่กลางๆจะคลอง
เดี๋ยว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 
จะมาเดี๋ยวมาดาวอย่างหัน
มันหลายป่านนี้ดิฮะ
เอาคือบ่
อุ้ย
คือบ่
ย่ำเห็ดเยอะๆย่ำเห็ดคือว่าคืดขา
เออคือบ่ถามจะคลองมาหน่อยเฮือ
เออ
ป้าดเดี๋ยวเด้
ไหล
อย่างก่อนย่างก่อน
รอดูนะจะ
ย่างก่อนย่างก่อนย่างก่อน
ยืนตรงไหนยืนตรงไหน
โอ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
้ยเนาะ
คอยดูนะคอยดูนะจะยืนตรงไหน
ย่างไก่หาคนผู้สีสุดท้ายจัดจัดให้
อย่าอิจฉานะ
โอ้ยเห็ดด้วยเถอะ
ย่านแต่บลอ
เราไปรอกับปันกันกินคือเก่าล่ะค่ะ
แมน
ขัดกอบอกโม่เนาะ
เอามาว่าแล้ว
แล้วไปครับ
เสร็จแล้ว
คุณนายที่หนึ่ง
ต้องขออนุญาต มื่อนี้ร่วม คุณนายหลายๆคุณนายวันนี้นัดกันโดยไม่รู้ตัวบ่หูตัวจังใดพี่น้องว่าบ่หูตัวเพราะว่าคุณนายที่ซีเพิ่นมาแบบว่าโอ้โหเหมือนเหมือนคุมถุงชนเลยอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมา
ยิ้มยิ้ม
เฮ้ย
เสียให้ยืนตรงไหนนี่ฮะ
ตรงนี้ค่ะ
เบิ่งแหน่พี่น้องตั้งกันบ่ สังเกตเบิ่งได้พี่น้องตั้งกันบ่ระวัง จินตนาการเอาเด้อ ระวังเขียดอีแอกับเขียดขาค่ำ
กับอึงกับอึงไปสั่น
อย่า อย่า อย่าฟังไหนเกียรติที่แอ๋ถามเนี่ย
คือจินตนาการเอา
เขียดอีแอกับสิคุณนายที่สองว่าจะตัว เบื้องแน่จะของนั่นน่ะ
โอ้ย เบิ่งเงินคุณนายที่เบิ่งเงินคุณนายที่สามเนี่ยกูนึกว่าอึ้งอย่างเงี้ยจะว่าเกียรติที่แอ๋
ทำไมล่ะก็เขาเป็นกันแล้วนี่
เออ
จะเป็นอะไรก็ช่าง
เอออันนี้บริบา
เนาะ
โอ้ยสาภาษาซ้ำสองเทียนั่นก็ว่าเป็นกันเนาะเจ้าก็ได้เอา
สองเจียบนจีกว่าจำได้ครับว่ามันเรียกเจียเดียว ผู้ชายออกปากแล้วว่าสองครั้งเห็นไหม
โอ้ โอ
จริงเหรอไป
้
ฉันอนุญาต
ลาวนั้นหลายครั้งนะ
เออ
นั่น
เนี่ย
ตายตาย
อ้าวเรียกมานี่เรียกมายืนเฉยๆเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมใครเป็นใครใครเป็นไผ่
เอามามาเอาจังซี่ครับพี่น้อง ขยับเข้ามาก่อนขยับเข้ามาขยับเข้ามาป๊าด
วันนี้คุณนายที่สี่
ใครเป็นไผ่เนาะ
สวยเนาะ
เอาอันนั้นแม่ยังนั่น
ป้า
สิย่อม
คือมาแจม
สิเอาอีกยุติ
บ่ คือมาแจมหมูซะนี่คือบ่ทันได้ฮอดคิว
อันนั้นป้าอันนั้น
ว้าย
ฮะ
ป้า อันนั้นป้า
แม่ป้าเด่นนะบ้าว
โอ้ยป้ากับป้าเถอะวะ
แต่ป้าบอกว่าป้าบอกว่าถ้าน้องอนุญาตก็ได้นะ
แน่
เอาจังซี่
ว่า
สิหอมกับหอมฉันไม่ได้ว่าหรอกค่ะฉันให้เกียรติ
โอ
แมน
มือนึง้ค่ะ
อันพี่น้องคะขออนุญาตนะคะมื้อนี้นะคะเนื่องในวัน ย้อนย้อนหน้านะคะ ยังยังไม่ย้อนหลังนะเฮาเฮ็ดก่อนสองมือพี่น้องล่วงหน้านะคะล่วงหน้าซึ่งจริงๆก็คือวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ